ดราม่าว่าด้วยเรื่องทิดกาโตะและสีกาตอง ใครเป็นใคร เปิดหน้าเปิดตาเปิดตัวกันครบทุกตัวละครแล้ว
ใช่ โดยเฉพาะสีกาตองนะคะ หลายคนก่อนหน้ายังไม่เห็นหน้านะคะ เพราะมีการพรางแต่เมื่อวานต้องบอกเลยทุกคนเห็นหน้าชัดเจนรู้ตัวแล้วว่าเป็นใครอย่างไรชัดเจนมากนะคะ โซเชียลนี่ไปสืบกันมาหมดเรียบร้อยค่ะ
พี่จะคุยกันสั้นๆนิดเดียวสีกาตอง
ค่ะ
พื้นเพของเธอเนี่ยเป็นคนกรุงเทพนี่แหละ
ค่ะ
และ
อาชีพ
อาชีพดั้งเดิมของเธอก็คือพริตตี้
เป็นพริตตี้นะคะ
แต่วันนี้ อายุเธอ37แล้วนะ
ค่ะ
ทิดกาโตะแค่23นะ
ค่ะ
แต่เป็น37ที่ยังดูพริ้งไปทั้งตัวเลย
ก็ถือว่ายังสวยอะ
เมื่อวานสีกาตองชื่อจริงนามสกุลจริงไม่ต้องไปเอ่ยก็ได้
พริตตี้ก็สวยอยู่แล้ว โอ้โหโลกโซเชียลบอกหมดแล้วค่ะ
ไปหากันในโซเชียลกันเองก็แล้วกันแต่ว่าในรายการของเราขออนุญาตไม่เปิดก็แล้วกัน
ใช่เขาบอกเฉลยไปหมดแล้ว ค่ะ
สีกาตองเธอตัดสินใจเปิดทั้งตัวเปิดทั้งหัวใจ ไปเปิดผ่านช่องทีวีพูทาง YouTube
ค่ะ
เมื่อวาน 3 พฤษภา
เมื่อวานนี้ ใช่แล้วนะคะ เป็นครั้งแรกที่เปิดหน้านะ เปิดหน้าให้สัมภาษณ์สื่อนะคะ
แล้วก็เปิดลึกสุดใจจริงๆ
ใช่ค่ะ ทุกประเด็นนะคะ เกี่ยวกับเรื่องนี้
ไปฟังบางวรรคบางตอนของสีกาตองครับเชิญครับ
เชิญค่ะ
ไม่มีสติไม่มีความยับยั้งชั่งใจ นะคะแล้วก็หลายๆอย่างก็คือ เอาโดยรวมแล้วกันว่ามันผิดก็ยอมรับผิดนะคะผิดทั้งคู่ ค่ะก็ไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้หรอกค่ะใครๆก็ไม่อยากให้มันเป็นเกิดเหตุการณ์แบบนี้หรอกแต่ว่าในเมื่อเกิดขึ้นแล้วก็อยู่ที่ว่าจะเข้ามาแก้ไขอะไรได้บ้างเท่านั้นเองคือถ้าจะไม่พูดก็ได้แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าเราไม่พูดอ่ะมันจะยิ่งเป็นตาบาปในใจเราจะทำอะไรที่แบบว่าไม่ได้เต็มที่พูดไม่เต็มปากแต่ว่าถ้าเราได้พูดแล้วเราโดนกระแสดราม่าแบบนี้ก็น้อมรับนะคะก็คือไม่ได้เอาตรงๆเลยอ่ะไม่ได้หน้าด้านนะถ้าไปพูดไม่ได้หน้าด้านไม่ได้แบบว่า ยังกล้าที่จะมาเปิดหน้าอีกหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ค่ะมันเป็นสิ่งที่ ความตั้งใจอยากให้ทุกคนเข้าใจและอยากให้ทุกคนมองอีกมุมว่ามันเกิดขึ้นมันมีจริงในโลกของเราค่ะ
ยอมรับผิดผิดทั้งคู่ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้แต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วจะแก้ไขอย่างไรเท่านั้นเอง อยากให้สังคม อยากให้ทุกคนเข้าใจ
เข้าใจไหมล่ะ
นี่คือความเป็นจริง
เข้าใจกันไหมล่ะ พอฟังแล้ว
คำถามก็คือสังคมจะเข้าใจไหมล่ะ
ค่ะ
แต่ในรายการถ้าฟังตลอดรายการนะ ฟังคลิปเต็มๆนะ
ใช่ค่ะ ตลอดความยาวของรายการที่สัมภาษณ์
สีกาตองเขาก็ตอบไม่เคลียร์นะ
อืม
ตอบไม่เคลียร์ก็คือทำไมจึ
เปิดเผย
งเล่นงาน ทิดกาโตะ
พระกาโตะใช่ อืม
เป็นเพราะทิดกาโตะจะทิ้งหรือเปล่า
เออไปมีสาวอื่นหรือเปล่า
เป็นเพราะทิดกาโตะ ไม่ให้สูบแล้วหรือเปล่าไม่ให้เงินแล้วหรือเปล่าอะไรทำนองนั้น
อืม
ซึ่งสีกาตองก็พยายามจะบอกว่าไม่ใช่
จะอธิบายว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นอะไรเงี้ยแต่
แต่พัฒนาการของคนคู่นี้เร็วมากนะ
ค่ะ
สีกาตองเป็นคนบอกเอง จุดเริ่มต้นเริ่มจากไปถวายเพลที่วัดพระกาโตะ
31 มกราปีนี้
31 มกราคม 2565
ปีนี้ ไม่กี่เดือน
ไม่กี่เดือนก็พริบตาทีเดียวเท่านั้นเองความสัมพันธ์ลึกซึ้งถึงขนาดมีอะไรกันบนรถ
สันเขื่อน
บนสันเขื่อน
เออ
กระพริบตาทีเดียวมีเรื่องของเงินเงินทองทองให้แก่กันและกัน
โอนกันไปก้อนโต หลายรอบ
ก็วุ่นวายกันพอสมควรขณะเนี้ย ใครเป็นใครใครเกี่ยวข้องอะไรอย่างไรมันเปิดกันออกมาแล้วล่ะ คำถามก็คือสังคมจะเข้าใจไหมในสิ่งที่สีกาตองพยายามจะอธิบาย ไปหาคลิปชมกันเองก็แล้วกันผมเข้าใจว่าคลิป ในรายการ ทีวีพูทางช่อง YouTube เนี่ย ป่านนี้นี่ผมว่าเรตติ้ง ทะลุล้านไปแล้วล่ะ
อืม
นะไปหาชมกันตัวเองเอาบางวรรคบางตอนเท่านั้นเองก็แล้วกันสรุปอีกที
อืม
สาว37กับหนุ่ม23
ค่ะ พระบวชใหม่อืม
จะเรียกสมีจะเรียกทิดกาโตะก็แล้วแต่เด็กหนุ่มคนนี้ยังอ่อนต่อโลกนะ
ค่ะ ใช่บวชไม่ได้นานนะบวชประมาณ2ปีเอง
ภูมิคุ้มกัน ก็ยังต่ำ
ค่ะ
ประสบการณ์ชีวิตก็ยิ่งต่ำใหญ่
ค่ะ
นะโอเค หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าสีหน้าสีตาของสาว37อย่างสีกาตองเธอไม่สลดเลยนะ
อืมก็แล้วแต่คนมองนะหลายคนมองเธอสัมภาษณ์เมื่อวานก็อาจจะมองในมุมคุณดนัยได้เพราะมีเสียงวิจารณ์กันเยอะพอควร
โอเค โอเคก็แล้วแต่ก็แล้วแต่ก็แล้วแต่
อืม